ได้ค่ะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวรีบเอาเงินไปให้เลยค่ะ
แม่พี่คิวมาดูนี่เร็วบ้านเรามีขโมย
พอดีพี่มีเรื่องด่วนอะหลีกทางพี่ก่อนนะแล้วพี่จะอธิบายทีหลัง
อธิบายเหรอ กล้าทำแต่ไม่กล้ารับเนาะ แม่พี่คิวเร็วๆสิ
มีอะไรกันเหรอลูก ขโมยอะไรกัน
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
พี่ดูเมียพี่เต็มตาเลยนะเมียพี่อ่ะขโมยเงินบ้านเรา เมื่อกี้พลอยได้ยินเต็มสองหูเลยนะว่าจะเอาเงินไปให้คนนอกอ่ะแล้วก็เห็นเต็มสองตาเลยด้วยว่าเพิ่งเอาเงินยัดใส่กระเป๋าอ่ะ ไม่เชื่อนะ ก็ลองดูสิ
มุกเงินเยอะแยะขนาดเนี้ยลูกจะเอาไปทำอะไรหรอ
พลอยเตือนพี่แล้วใช่ไหมว่าอย่าไว้ใจเมียพี่มันมากอ่ะเมียพี่ต้องมีชู้แน่ๆเลยถึงได้รีบหอบเงินไปหากันขนาดเนี้ยพี่มัวแต่ทำงานนอกบ้านไง นึกไม่ถึงละสิว่าจะโดนเมียตัวเองสวมเขาอะ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะพลอยมันไม่ใช่อย่างที่พลอยคิดนะพ่อพี่เข้าโรงพยาบาลอ่ะพี่ต้องรีบเอาเงินไปรักษาพ่อ
จริงเหรอมุก แล้วพ่อเป็นไงบ้าง ทำไมไม่เห็นคุณบอกผมเลยอะ
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะแต่ว่าต้องแอดมิดดูอาการก่อน
หยุดเอาพ่อแม่มาอ้างเลยละดีนะที่จับได้ก่อนอะแล้วเงินเยอะขนาดเนี้ยไปเอามาจากไหน เงินเดือนที่พี่ชายพลอยให้อะคงจะเอาเข้าบัญชีตัวเองหมดสินะ พี่เห็นหรือยังว่าเมียพี่อะเอาเงินไปให้พ่อแม่ตัวเอง ไม่รู้ว่าก่อนที่พลอยจะจับได้อะเอาเงินไปให้บ้านตัวเองมากขนาดไหนหน้าไม่อาย
พี่ไม่เคยทำแบบนั้นนะหยุดใส่ร้ายพี่สักทีเถอะ
ถ้าไม่ใช่แล้วพี่ทำไมไม่ปรึกษาแม่กับพี่คิวก่อนล่ะคนที่กินบนเรือนขี้บนหลังคาแบบพี่อ่ะคงต้องให้พี่คิวสั่งสอนสักหน่อยละ
พี่ไม่คิดจะทรยศบ้านนี้หรือแอบเอาเงินไปให้พ่อกับแม่นะ พี่แค่กลัวว่า ถ้าบอกทุกคนไปอ่ะทุกคนจะเป็นห่วงแค่นั้นเอง
พอเถอะมุก ไม่ต้องพูดอะไรละ ผมเข้าใจละ พลอย พลอยจำได้ไหม ว่าพ่อแม่สอนเราว่าไง เกิดเป็นคนต้องรู้จักกตัญญูพ่อแม่และสำนึกบุญคุณของผู้มีพระคุณ คนที่เลี้ยงพี่สะใภ้แกมา คือพ่อแม่ของเขาไม่ใช่พวกเรา แต่หลังจากที่พี่สะใภ้แกแต่งงานมาอยู่กับพี่ เงินเดือนเขาทุกบาททุกสตางค์ เขาก็มาใช้จ่ายในครอบครัว แถมยังต้องเลี้ยงดูพวกเราอีก แกไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องอะไรในตัวเขาเลย พี่สะใภ้แกมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะพ่อแม่ของเขา พ่อแม่เขาดูแลและทุ่มเทเพื่อเขามาโดยตลอด พ่อเขาป่วยเขาต้องใช้เงินรักษาพ่อเขา มันก็เป็นเรื่องที่ลูกเขาต้องทำแล้วไม่ใช่เหรอ แกลองคิดดูดีๆนะ ถ้าเกิดวันหนึ่งแม่ป่วย แล้วสามีแกไม่ให้แกช่วยเหลือแกทำไง
พี่ไม่เคยได้ยินโบราณเขาว่าเหรอ ผู้หญิงที่แต่งออกไปแล้วอ่ะก็เหมือนน้ำที่สาดออกนอกบ้าน
พี่จะบอกอะไรแกไว้นะ พี่เกลียดคำนี้ที่สุดเลย แกก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน และนี่แสดงว่าอีกหน่อยถ้าแกแต่งงานออกไปอยู่กับสามีแล้ว แม่ก็ไม่ใช่แม่แก พี่ก็ไม่ใช่พี่แกสินะ แล้วพวกเราทุกคนน่ะ ก็ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันเหรอ วันนี้แกทำกับพ่อแม่พี่สะใภ้แกได้ แล้วแกลองคิดดูนะ ถ้าเกิดอนาคต ครอบครัวเราเจอเรื่องแบบเนี้ย แกจะทำยังไง ที่รัก เดี๋ยวผมไปโรงพยาบาลเป็นเพื่อนคุณเอง ไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่แม่จะห้ามผมอีกคนเหรอครับ
นี่เป็นเงินเก็บของแม่ ถึงจะไม่เยอะอะไร ลูกเอาไปใช้ก่อนนะ อย่างน้อยก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากแม่ ลูกแม่พูดถูก พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ว่าจะเจอเรื่องทุกข์หรือสุข พวกเราก็ต้องช่วยกัน ผ่านมันไปด้วยกัน
ขอบคุณมากนะคะแม่